พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำบุพบทกันนะครับ คำบุพบทเป็นคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นในประโยคเดียวกัน ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ 1. คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้ง สถานที่ เช่นคำว่า บน ณ ใกล้ ข้าง ที่ 2. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า ของ แห่ง ใน 3. คำบุพบทบอกผู้รับผล ได้แก่คำว่า แด่ แก่ 4. คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย ได้แก่คำว่า เพื่อ สำหรับ 5. คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่นคำว่า กับ ต่อ ด้วย โดย 6. คำบุพบทบอกเวลา เช่นคำว่า เมื่อ กระทั่ง จน ตั้งแต่ 7. คำบุพบทบอกสาเหตุ ได้แก่คำว่า เพราะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำบุพบทแต่ละชนิดกันนะครับ โดยสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้เหล่านั้น คำบุพบทบอกเวลา เช่น เมื่อรุ่งสาง จนกระทั่งค่ำ ตั้งแต่ต้นจนจบ คำบุพบทบอกตำแหน่ง ที่ตั้ง สถานที่ เช่น บนอาคารเรียน ใกล้สถานีรถไฟ ข้างบ้าน คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เช่น ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ของสุนทรภู่ แห่งประเทศไทย คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่น โดยรถโดยสารประจำทาง กับคุณย่า ต่อผู้มีพระคุณ ด้วยความเคารพ คำบุพบทบอกผู้รับผล เช่น แด่คุณครู แก่เด็ก คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย เช่น เพื่อครอบครัว สำหรับคุณ คำบุพบทบอกสาเหตุ เช่น เพราะการอบรมสั่งสอน